ห้าสิบ ประโยคทรงพลังสร้างแรงบันดาลใจ จงเปิดฟังทั้ง ห้าสิบ ประโยคนี้อย่างน้อยวันละสองครั้ง หนึ่ง ช่วงเช้าก่อนที่ท่านจะออกไปทำภารกิจในแต่ละวัน และ สอง ก่อนที่ท่านจะเข้านอน เพื่อให้ประโยคเหล่านี้ได้ฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของท่าน หนึ่ง คนที่สำเร็จ สำเร็จท่ามกลางความไม่พร้อม คนที่ไม่สำเร็จมักรอให้พร้อมก่อนเสมอ สอง ความล้มเหลวคือโอกาสในการเริ่มต้นทำสิ่งเดิมอีกครั้งอย่างชาญฉลาดกว่าเดิม สาม อนาคตของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำในวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ สี่ อัจฉริยะเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือการลงมือทำ ห้า อย่าเพิ่งยอมแพ้ จุดเริ่มต้นนั้นมักยากที่สุดเสมอ หก จงอย่าสัญญาใดๆในขณะที่คุณกำลังมีความสุข จงอย่าตอบโต้ในขณะที่คุณกำลังโกรธ และจงอย่าตัดสินใจในขณะที่คุณกำลังเศร้า เจ็ด จงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลา สตีฟ จ็อบส์ แปด เรียนรู้จากวันวาน ใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้มีความหวังกับวันพรุ่งนี้ สิ่งสำคัญคืออย่าหยุดตั้งคำถาม อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ถ้าคุณบินไม่ได้ก็ให้วิ่ง ถ้าวิ่งไม่ได้ก็ให้เดิน ถ้าเดินไม่ได้ก็ให้คลาน ทำอย่างไรก็ได้ให้คุณเคลื่อนที่ไปข้างหน้า มาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ สิบ การเป็นอัจฉริยะประกอบด้วยแรงบันดาลใจ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และหยาดเหงื่ออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โทมัส อัลวา เอดิสัน สิบเอ็ด ไม่เริ่มต้นในวันนี้จะไม่มีทางสำเร็จในวันพรุ่งนี้ ฟอน เกอเต้ สิบสอง คนอ่อนแอกลัวความคิดของผู้อื่น คนโง่เขลาต่อต้านความคิดของคนอื่น คนฉลาดศึกษาความคิดของผู้อื่น คนเฉียบคมโน้มน้าวความคิดของผู้อื่น โรแลนด์ เอเมริก สิบสาม ผมเป็นคนเดินช้า แต่ผมไม่เคยเดินถอยหลัง อับราฮิม ลินคอล์น สิบสี่ มีคนมากมายเหลือเกินใช้เงินที่เขาไม่มีไปซื้อของที่เขาไม่ได้ต้องการ เพื่อไปอวดคนที่เขาไม่ได้ชอบ วิล สมิธ สิบห้า ทุกอาชีพไม่มีไส้แห้ง ไม่ว่าจะอาชีพใดๆก็ตาม ที่มึงไส้แห้ง เพราะมึงมันหมาไม่แดก มึงมันกระจอกไง มึงไม่ต้องไปคิดเหี้ยอะไร มันอยู่ที่ใจมึง ถ้าใจมึงสูง มึงก็รอด ถ้าใจมึงกระจอก มึงก็จน อาจารย์เฉลิมชัย สิบหก ไม่มีอะไรน่าอายเท่ากับการมองดูคนอื่น กำลังทำในสิ่งที่คุณเคยพูดว่าทำไม่ได้ แซม อีวิง สิบเจ็ด คนที่ไม่เคยทำผิด คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย สิบแปด เมื่อผมอายุห้าขวบ แม่บอกผมเสมอว่าความสุขคือกุญแจของชีวิต พอผมเข้าโรงเรียน ครูถามผมว่าโตขึ้นผมอยากเป็นอะไร ผมตอบครูว่าผมอยากเป็นความสุข ครูบอกผมว่าผมไม่เข้าใจคำถาม ผมจึงตอบครูว่าครูไม่เข้าใจชีวิต จอห์น เลนนอน สิบเก้า วิธีทั่วไปที่ทำให้คนสูญเสียพลังคือ การที่พวกเขาคิดว่าตัวเองไม่มีพลัง อลิส วอลเกอร์ ยี่สิบ มีอยู่สองวันที่สำคัญ คือวันแรกที่คุณเกิด และวันที่คุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่ออะไร มาร์ค ทเวน ยี่สิบเอ็ด ไม่ว่าคุณจะมีความสามารถอะไร หรือฝันไว้ว่าจะทำอะไรได้ จงเริ่มต้นซะ เพราะในนั้นมีความอัจฉริยะ ความกล้าหาญและเวทมนต์อยู่ในตัวมัน ฟอน เกอเธอร์ ยี่สิบสอง มีคนบอกว่าแรงบันดาลใจอยู่ได้ไม่นาน มันก็เหมือนกับการอาบน้ำนั่นแหละ เราถึงได้แนะนำว่าให้สร้างมันขึ้นมาทุกๆวันไงล่ะ ซิกวิกลา ยี่สิบสาม วิธีเดียวที่คุณจะไม่ถูกคนอื่นวิจารณ์คือไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องพูด และไม่ต้องเป็นอะไรทั้งสิ้น อริสโตเติล ยี่สิบสี่ จงถามแล้วท่านจะได้รับ จงค้นหาแล้วท่านจะค้นพบ จงเคาะแล้วประตูจะเปิด พระเยซู ยี่สิบห้า จงเริ่มต้นจากที่ที่คุณอยู่ ใช้สิ่งที่คุณมี และทำสิ่งที่คุณทำได้ ยี่สิบหก ทุกสิ่งอย่างมีความงดงามอยู่ในตัวมัน แต่คนส่วนใหญ่มักมองไม่เห็น เล่าจือ ยี่สิบเจ็ด ผมไม่ได้ล้มเหลว เพียงแต่เจอวิธีที่ไม่ได้ผล หนึ่งหมื่น ครั้งเท่านั้น โทมัส เอดิสัน ยี่สิบแปด คนที่พูดว่าไม่สามารถทำได้ ไม่ควรไปขัดขวางคนที่กำลังลงมือทำ สุภาษิตจีน ยี่สิบเก้า คุณจะกลายเป็นสิ่งที่คุณเชื่อ ไม่ว่าคุณเชื่อว่าคุณทำได้หรือทำไม่ได้ คุณคิดถูกทั้งสองอย่าง สามสิบ ถ้าคุณมองเห็นในสิ่งที่คุณมีในชีวิต คุณจะยิ่งมีเพิ่มขึ้น แต่ถ้าคุณมัวมองแต่ในสิ่งที่คุณไม่มี คุณจะไม่รู้สึกพอได้เลย โอปราห์ วินฟรี สามสิบเอ็ด คุณอาจผิดหวังเมื่อคุณล้มเหลว คุณจะจบสิ้นเมื่อคุณไม่ลองพยายาม บีวิลลี่ นักร้องโอเปร่า สามสิบสอง วิธีเดียวที่จะสร้างสิ่งที่สุดยอด คือคุณต้องรักในสิ่งที่คุณทำ สตีฟ จ็อบส์ สามสิบสาม การเป็นคนกล้าไม่ได้หมายความว่าไม่มีความกลัว แต่เป็นการตัดสินใจว่ามีบางสิ่งที่สำคัญมากกว่าความกลัว อัมมอส เรดอม สามสิบสี่ จงเฝ้าดูความคิด เพราะมันจะกลายเป็นคำพูด จงเฝ้าดูคำพูด เพราะมันจะกลายเป็นการกระทำ จงเฝ้าดูการกระทำ เพราะมันจะกลายเป็นนิสัย จงเฝ้าดูนิสัย เพราะมันจะกลายเป็นชะตากรรม เล่าจือ สามสิบห้า ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ ตูน บอดี้สแลม สามสิบหก จงอย่าอนุญาตให้ตัวเองยอมแพ้ ตะกอนกฎหมาย สามสิบเจ็ด ไม่มีใครทำให้คุณรู้สึกต่ำต้อยได้ ถ้าคุณไม่อนุญาต สามสิบแปด ให้จำไว้ว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณมีหรือเป็น แต่ขึ้นอยู่กับความคิดของคุณต่างหาก เดล คาร์เนสกี้ สามสิบเก้า สิ่งที่สร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงที่สุดของมนุษย์ ไม่ได้เกิดจากการตั้งความฝันไว้สูงแล้วไปไม่ถึง แต่เป็นการตั้งความฝันไว้ต่ำต้อยติดดินแล้วทำสำเร็จต่างหาก ไมเคิล แองเจโล สี่สิบ ทุกๆหนึ่งนาทีที่คุณจมอยู่กับความโกรธ คุณกำลังสูญเสียความสุขไป หกสิบ วินาที ราฟ วอลโด เอมิสัน นักกวี สี่สิบเอ็ด ความสำเร็จเกิดจากการกระทำพลาดซ้ำๆ แต่ไม่สูญเสียความกระตือรือร้น สี่สิบสอง การเดินทางเป็นพันๆลี้ต้องเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอ เล่าจื้อ สี่สิบสาม เมื่อคุณเลือกที่จะมีความหวังทุกอย่างก็เป็นไปได้ คริสโตเฟอร์ รีฟ นักแสดงจากบทซูเปอร์แมน สี่สิบสี่ จงอย่ารีรอ เวลาไม่เคยมีช่วงเวลาที่เหมาะสม ด็อกเตอร์ นโปเลียน ฮิล สี่สิบห้า หากไม่มีความดิ้นรน ก็ไม่มีความก้าวหน้า เฟเดริก ดักลาส สี่สิบหก หนึ่งปีต่อจากนี้จะกลายเป็นสิ่งที่คุณเริ่มทำในวันนี้ เคแลน ลาม สี่สิบเจ็ด มีแต่คนบ้าเท่านั้นที่ทำแต่สิ่งเดิมๆ แต่หวังที่จะได้เจอกับผลลัพธ์ที่แตกต่าง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ สี่สิบแปด วิธีที่ดีที่สุดในการทำนายอนาคตคือ สร้างมันขึ้นมา อัลเลน แคล สี่สิบเก้า ทำต่อไปเรื่อยๆ ทุกคนเก่งได้เพราะวิธีนี้เท่านั้นแหละ ห้าสิบ ใครก็ตามที่เขาทำให้คุณโกรธได้ เขาได้ชนะคุณไปแล้ว ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตตะกอนกฎหมาย